วิธีเลิกคิดมากซ้ำๆจนชีวิตพัง คุณเคยตกอยู่ในวังวนของความคิดที่ไม่มีจุดจบหรือเปล่าครับ การคิดมากซ้ำๆนั้นไม่เพียงแค่ทำให้คนหมดพลังเท่านั้น แต่มันยังฉุดรั้งความก้าวหน้าในชีวิตด้วย วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการที่จะช่วยคุณหยุดความคิดที่ไม่จำเป็น และก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ข้อ 1 จดความคิดของคุณที่วนเวียนใส่สมุดของคุณ การเขียนนั้นจะช่วยให้คุณมองเห็นปัญหาอย่างเป็นรูปธรรม เช่น การจดปัญหาในรูปแบบของรูปภาพ หรือว่าเป็น mind map ก็ได้ หรือว่าวิธีแก้ไขที่คุณคิด การเขียนนั้นจะช่วยระบายความคิดที่ค้างคาในหัว คุณสามารถจัดการกับปัญหาได้เมื่อมันอยู่ในสมุดของคุณ การจดบันทึกนั้นจะช่วยลดความกังวลและเพิ่มความชัดเจน ข้อ 2 ตั้งเวลาให้กับการคิด จำกัดเวลาในการคิด เช่น ให้เวลากับปัญหาเพียงแค่ 15 นาทีแล้วหยุด การตั้งเวลาให้การคิดจะช่วยลดการเสียเวลาไปกับการวิตกกังวล และคุณสามารถใช้เวลาที่เหลือไปทำสิ่งที่มันจำเป็น มันสำคัญกว่า การตั้งกรอบนั้นช่วยให้คุณควบคุมความคิดได้ดีมากขึ้น การจัดการเวลาทำให้คุณไม่จมอยู่กับปัญหานานจนเกินไป ข้อ 3 แยกแยะสิ่งที่คุณควบคุมได้ และสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ ถามตัวเองว่าสิ่งนี้อยู่ในการควบคุมของฉันหรือเปล่า เช่น การคิดถึงความเห็นของคนอื่นที่คุณเปลี่ยนแปลงไม่ได้ คุณสามารถโฟกัสกับสิ่งที่แก้ไขได้จริง การปล่อยวางนั้นจะช่วยลดความเครียดที่ไม่จำเป็น คุณควรจะลงทุนพลังงานกับสิ่งที่สร้างผลลัพธ์ให้กับตัวเองได้ การปล่อยสิ่งที่ควบคุมไม่ได้นั้นจะช่วยชีวิตคุณง่ายขึ้น เช่น A หยุดคิดเรื่องของคำวิจารณ์ในโซเชียลมีเดียและโฟกัสที่ชีวิตของตัวเอง จนเธอมีความสุขมากขึ้น ข้อ 4 เบี่ยงเบนความสนใจด้วยกิจกรรมที่คุณรัก เช่น วาดรูป อ่านหนังสือ ออกกำลังกาย แทนที่คุณจะมัวหมกมุ่นกับปัญหา แต่คุณย้ายโฟกัสและก็หาทางออกด้วยการที่ทำสิ่งที่คุณชอบ การเบี่ยงเบนความสนใจจะช่วยลดความวิตกกังวลและความเครียดได้เป็นอย่างมาก คุณสามารถเปลี่ยนพลังงานลบเป็นพลังงานบวกได้ การทำสิ่งใหม่จะช่วยให้สมองผ่อนคลาย ความคิดที่ติดค้างนั้นก็มักจะลดลงเมื่อคุณยุ่งกับสิ่งที่มีประโยชน์ ข้อ 5 ฝึกสติและสมาธิ การอยู่กับปัจจุบันจะช่วยลดความฟุ้งซ่าน เช่น ฝึกหายใจเข้าออกช้าๆ ลึกๆ และโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า การฝึกสมาธินั้นช่วยลดความเครียดและความคิดซ้ำ คุณสามารถควบคุมความคิดได้เมื่อจิตใจสงบ การฝึกสตินั้นช่วยเพิ่มสมาธิและความชัดเจน คุณสามารถใช้เวลาเพียงแค่ 5 นาทีในแต่ละวันเท่านั้นเพื่อเริ่มฝึก อาจจะเริ่มจากฝึกนั่งสมาธิ 5 นาที ค่อยๆขยับใหม่เป็น 10 นาทีก็ได้ครับ ข้อ 6 ยอมรับว่าในโลกนี้ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ การคิดมากมักจะเกิดจากความกลัวที่จะผิดพลาดและล้มเหลว เช่น กลัวว่าชีวิตจะไม่สำเร็จสักที กลัวว่าจะไม่ได้เงิน กลัวว่างานจะไม่สมบูรณ์แบบ กลัวว่าจะไม่ดีที่สุด การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบนั้นจะช่วยลดความกดดัน คุณสามารถพัฒนาตัวเองได้จากการลองผิดลองถูก ความสมบูรณ์แบบเป็นเป้าหมายที่ไม่จำเป็น ความสำเร็จต่างหากมันคือสิ่งจำเป็นสำหรับเรา คุณควรจะโฟกัสกับความก้าวหน้าไม่ใช่ความสมบูรณ์ ข้อ 7 อย่าอยู่กับคนที่เติมความคิดลบให้กับคุณ สภาพแวดล้อมนั้นมีผลต่อความคิด เช่น เพื่อนที่มักจะพูดเรื่องของแง่ลบตลอดเวลาทำให้คุณเสียเซลล์ การเลือกคบคนรอบตัวช่วยลดความฟุ้งซ่าน คุณสามารถใช้เวลาอยู่กับคนที่ส่งพลังบวกให้กับคุณ การลดคนที่ไม่สนับสนุนช่วยให้คุณมีความสุขมากขึ้น สภาพแวดล้อมที่ดีนั้นจะช่วยให้คุณพัฒนาตัวเองได้ ข้อ 8 การตั้งเป้าหมายเล็กๆเพื่อเริ่มต้นลงมือทำ การคิดมากมักจะเกิดจากการที่เราไม่ลงมือทำ เช่น คิดเรื่องงานที่ใหญ่จนเกินไป จนกลัวและท้อไม่ได้เริ่มสักที การตั้งเป้าหมายเล็กจะช่วยให้คุณเริ่มต้นได้อย่างง่ายดายที่สุด คุณสามารถจัดการกับงานที่ใหญ่ได้ด้วยการลงมือทำทีละเล็กทีละน้อย ทีละขั้นทีละตอน การลงมือทำจะช่วยลดความกังวลที่ไม่จำเป็น คุณจะมั่นใจมากขึ้นเมื่อทำสำเร็จทีละขั้นและทีละตอน ข้อ 9 หยุดหาความสมบูรณ์แบบในทุกๆเรื่องของชีวิต การพยายามทำให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบนั้น มีแต่ทำให้คุณเสียเวลา คุณควรตั้งเป้าหมายที่สมเหตุสมผล ความสำเร็จนั้นไม่จำเป็นต้องมาจากการดีที่สุด ความสมบูรณ์แบบ และความ perfect ต่างๆ การพอใจกับสิ่งที่คุณทำจะช่วยลดความเครียด ชื่นชมตัวเองบ้างในสิ่งเล็กน้อยที่คุณทำได้ คุณสามารถพัฒนาได้ให้มันดีขึ้นในอนาคต ข้อ 10 หยุดคิดล่วงหน้าในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้น หลายคนนะครับ กังวลถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ทำให้คุณไม่สบายใจ เสียพลังงาน บางคนถึงกับพลังงานตกเลยทีเดียว เช่น กลัวว่าจะหาเงินไม่ทัน กลัวว่าจะล้มเหลวในการสัมภาษณ์งาน การอยู่กับปัจจุบันนั้นจะช่วยคุณลดความกังวลได้เป็นอย่างมาก คุณสามารถเตรียมตัวให้พร้อมแทนที่คุณจะกังวล ความกังวลในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น มักไม่มีประโยชน์ การโฟกัสกับสิ่งที่คุณทำได้เท่านั้น จะเพิ่มความมั่นใจ ข้อ 11 หาความช่วยเหลือจากคนที่คุณไว้ใจจริงๆ การพูดคุยกับคนที่เข้าใจคุณจะลดความกังวลได้เป็นอย่างมาก เช่น การปรึกษาเพื่อนหรือว่าโค้ชของคุณ การพูดระบายความคิดเห็นที่วนเวียนนั้น จะช่วยให้คุณได้ระบายแล้วก็สบายใจมากขึ้น คุณสามารถได้รับมุมมองใหม่จากผู้อื่น ความช่วยเหลือจากคนอื่นนั้นจะช่วยลดภาระในใจคุณ การพูดคุยจะสร้างสายสัมพันธ์ที่ดี ข้อ 12 ให้เวลากับการพักผ่อนและดูแลตัวเอง การพักผ่อนนั้นช่วยให้สมองผ่อนคลายอย่างแท้จริง เช่น การออกไปเดินเล่นหรือว่าทำสิ่งที่คุณชอบ การพักผ่อนนั้นจะช่วยลดความฟุ้งซ่าน คุณสามารถกลับมาคิดและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การดูแลตัวเองนั้นจะช่วยเพิ่มพลังชีวิต ความสมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อนที่ดี จะช่วยเพิ่มความสุขได้ การมัวแต่คิดมากซ้ำๆนั้นไม่ได้ช่วยแก้ปัญหา แต่ทำให้คุณเสียเวลา เสียกำลังใจ และเสียพลังงาน มาเริ่มต้นใช้วิธีทั้งหมดนี้เพื่อลดความคิดที่ไม่จำเป็น และสร้างชีวิตที่มีความสุขและมีประสิทธิภาพมากขึ้น อย่าลืมกดติดตามช่อง Motivation Podcast เอาไว้ เพื่อรับอาหารสมองคนสำเร็จทุกวันนะครับ
อันนี้เป็นตัวอย่างอีบุ๊กประจำสัปดาห์สำหรับสมาชิก Premium Club ในช่อง Motivation Podcast นะครับ ทุกๆ สัปดาห์เราจะมีอีบุ๊กให้กับคุณ แน่นอนครับ คุณสามารถโหลดได้ฟรี เพียงแค่คุณสมัครสมาชิก
บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ NLP จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ Line @โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ